พุทโธ โลเก อุปโน พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก ภาวนาพุทโธไว้ ท่านจะพบกับความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมี ประวัติการระลึกชาติของ ท่านพ่อลีแห่งวัดอโศการามมาเล่าให้ท่านได้รับฟังกันนะครับสำหรับ การระลึกชาติของท่านพ่อลีนี้เนี่ย ท่านได้บันทึกเอาไว้ดังนี้นะครับ ท่านพ่อลีเล่าประวัติ ท่านพ่อลีได้เล่าประวัติของท่านไว้ว่า ชื่อเดิมของเราคือชาลีนามสกุลนารีวงศ์ เป็นคนอีสานเกิดที่บ้านหนองสองห้องตำบลยางโยภาพอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี ในวันพฤหัสบดี วันที่สามสิบเอ็ด มกราคมพศ สองสี่สี่เก้า เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เดือนยี่ แรมสองค่ำ ปีมะเมีย มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันรวมเก้าคน เป็นชายห้าคน เป็นหญิงสี่คน หมู่บ้านนี้มีประมาณแปดสิบหลังคาเรือน แบ่งออกเป็นสามคุ้มคือ คุ้มบ้านใน คุ้มบ้านน้อยและคุ้มบ้านนอก เราเกิดที่คุ้มบ้านนอกระหว่างคุ้มอยู่บ้าน ทั้งสามนี้มีหนองน้ำอยู่ สามหนองบริเวณรอบๆหมู่บ้านมีต้นยางใหญ่ขึ้นอยู่โดยรอบ รอบๆหมู่บ้านไกลออกไปเป็นทุ่งนา ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำนา ทางด้านทิศเหนือของหมู่บ้านจะมีเดิน ทางด้านทิศเหนือของหมู่บ้านจะมีเนินบ้านเก่าๆ มีวัดร้างเก่าๆอยู่สองแห่ง ลักษณะโบสถ์ที่มีซากคงเหลืออยู่ เป็นฝีมือของพวกขอมเป็นผู้สร้างเอาไว้ในสมัยใดไม่ปรากฏ แต่ที่วัดร้างแห่งนี้มีผีดุมาก เป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านทั่วไป บ้านที่เราเกิดไม่ห่างจากวัดเท่าใดนัก หมู่บ้านนี้ผีดุมาก บางคราวผีเข้าสิงร่างคน พาหายเข้าไปอยู่ที่ดอนปู่ตา โดยที่ไม่มีใครสามารถมองเห็น จนต้องทำพิธีอ้อนวอนภูตผีร่างคนก็จะปรากฏให้เห็น ชาวบ้านหนองสองห้องจึงนับถือบูชาภูตผีมากกว่านับถือบูชาพระรัตนตรัย แม้งานประจำปีอันเป็นประเพณีดีงามในทางพระพุทธศาสนา ชาวบ้านก็ต้องแต่งสำรับไปเซ่นไหว้บูชาผีก่อน แล้วจึงค่อยไปบูชาพระ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ เพราะคนโบราณเก่าแก่แถบนี้ได้รับอิทธิพลในการเซ่นสรวงมาจากขอมที่แผ่อิทธิพลมาจนถึงอีสานตอนล่าง พ่อท่านลีระลึกชาติ ท่านพ่อลีเล่าต่อว่า เมื่อเราเกิดมาได้เพียงเก้าวัน มีอาการร้องไห้กระจองงอแง รบกวนพ่อแม่เป็นอย่างมาก ไม่มีใครสามารถจะเลี้ยงให้ถูกใจได้ เป็นเด็กที่เลี้ยงยาก ซุกซน ที่สุด มักร้องไห้เอาแต่ใจเสมอ เมื่อโยมแม่ออกไฟได้สามวัน เราเกิดเจ็บป่วยด้วยโรคบนศีรษะ ไม่ยอมกิน ไม่ยอมนอน เป็นเวลาหลายวัน อันโรคเจ็บปวดบนศีรษะที่เป็นมาตั้งแต่เกิดนั้น เป็นบุพกรรมมาตั้งแต่อดีตชาติ ที่เคยพรากชีวิตสัตว์ไว้ เราเคยเกิดเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ รบได้ชัยชนะมาทั้งสี่ทิศ ได้สร้างกรรมหนักหน่วงด้วยการฆ่ามนุษย์ ทรมานนักโทษด้วยเครื่องบีบศีรษะ และเครื่องทรมานอื่นๆ อันเป็นเครื่องทรมานที่สุดแสนจะทารุณ เพื่อให้ยอมรับผิดและพูดความจริงถึงความลับของอริราชศัตรู แต่การได้ชัยชนะเหล่านั้นมา กลับเป็นการสร้างเวรกรรม ที่ไม่มีวันจบสิ้น ส่งผลให้ชาติปัจจุบัน เราต้องมีอาการปวดศีรษะ และจะอายุสั้น เพราะเราได้ฆ่ามนุษย์ไว้มากในชาติที่เป็นกษัตริย์นั้น เนื่องจากท่านพ่อลีได้เคยปรารภถึง ในเรื่องอดีตชาติ ก่อนที่จะมาเกิดในชาตินี้ ซึ่งเป็นชาติสุดท้ายของท่าน ไว้ว่า ท่านเคยเกิดเป็นชาวจังหวัดจันทบุรี มีฐานะมั่นคง พรั่งพร้อม มีชีวิต ความเป็นอยู่สะดวกสบาย เป็นบุตรชายคนที่สอง พ่อแม่รักถนอมดั่งดวงใจ เมื่อได้ศึกษาประวัติของท่านพ่อมาถึงตรงนี้ จึงเกิดความคิดสะกิดใจใคร่รู้ใคร่เห็น ในชาติที่ท่านเกิดครั้งนั้น ว่าน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ สมควรที่จะไขปริศนาความลี้ลับแห่งภพชาติผลหลังของท่าน อันจะเป็นกุญแจไขไปสู่ประตูแห่งนรกและสวรรค์ และนิพพาน ได้เป็นอย่างดี ด้วยเหตุนี้ จึงพยายามค้นหาความรู้ การระลึกชาติของท่านพ่อลีนี้เนี่ย ท่านได้บันทึกเอาไว้ดังนี้นะครับ ชาตินั้นท่านพ่อลี อายุสั้นมาก ตายตอนอายุได้แปดขวบ เท่านั้นเอง ท่านตายไปได้ไม่กี่ปีท่านก็มาเกิดใหม่อีกชาติชาตินี้คุณแม่และพี่ชายของท่านยังมีชีวิตอยู่เรียกได้ว่าทวิภพคือท่านเป็นคนสองภพ คือเกิด ตายแล้วเกิดใหม่พ่อแม่เก่าและญาติพี่น้องก็ยังคงอยู่เป็นเรื่องน่าพิศวง ในปีพศสองสี่แปดห้าท่านพ่อลีซึ่งบวชเป็นพระแล้วได้มาหาแม่ที่บ้าน แม่ก็รู้สึกแปลกใจสงสัยว่าพระมาทำไมไม่ได้รู้จักกันสักหน่อยด้วยความที่แม่เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวมาก ก็กลัวว่าพระจะมาขอเรี่ยรายเงินจึงถามท่านพ่อว่า ท่านชื่ออะไร มาจากไหน มาทำไม ท่านพ่อก็ไม่มีลีลามากท่านก็พูดโต้งๆขึ้นว่า อาตมาชื่อลีมาจากวัดป่าคลองกุ้งมาหาคุณแม่คุณแม่เป็นโยมแม่ของอาตมาเมื่อชาติปางก่อน คุณแม่ได้ฟังดังนั้นก็ตกใจไม่เชื่อคิดว่าท่านพ่อลีมาหลอกเพราะทราบว่าตัวเป็นคนมีเงินเป็นคนรวยคงอยากได้เงินได้สมบัติละสิ ในส่วนตัวผมคิดว่าท่านหวังจะมาโปรดให้คุณแม่รู้จักทำบุญทำทานเสียบ้างอายุมากแล้ว ตอนนั้นก็อายุตั้งเจ็ดสิบเก้าปี ยังไม่รู้จักการให้ทานรักษาศีลสักเท่าไหร่ งกที่สุด จากนั้นท่านพ่อลีบอกว่าโยมแม่อาตมาไม่ได้หวังอะไรในสมบัติของโยมเลยโปรดฟังอาตมาก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าสิ่งที่อาตมาพูดเป็นความจริงหรือความเท็จ กันแน่ แต่งเรื่องขึ้นมาหรือไม่ คุณแม่ จึงได้เรียกลูกชายท่านมาฟังเพราะฟังคนเดียวเดี๋ยวโดนพระหลอก ท่านพ่อลีก็เล่าเรื่องแต่ปางก่อนอย่างช้าๆว่า โยมแม่ จำได้ไหมว่าไฟเคยไหม้ที่ตลาดของเราเมื่อปีพศ สองสี่สี่ห้า ตอนนั้นอาตมาอายุได้เพียงแปดปีโดนไฟคลอกผุพองไหม้เกรียมไปทั้งล่าง โยมแม่ร้องไห้แทบเป็นแทบตาย เบื้องต้นอาตมายังไม่ตาย โยมแม่เฝ้าถนอมรักษาอยู่นานวัน หลังจากนั้นไม่นานอาตมาก็ถึงแก่ความตาย ตอนอายุแปดปี หลังจากตายไปสี่ปีคือในปีพศ สอง สี่สี่เก้า อาตมาก็เกิดใหม่ที่จังหวัดอุบล ตอนนี้แม่ที่อุบลก็ตายแล้ว อาตมาอยากตอบแทนบุญคุณแม่ที่ยังไม่ตาย คือแม่ที่นั่งอยู่ต่อหน้าต่อตาอาตมานี่เอง คุณแม่ ท่านได้ฟังดังนั้นก็นิ่ง พยายามลำดับเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆในอดีตตามที่ท่านพ่อลีเล่า ถึงแม้เรื่องนี้จะผ่านมานานแล้ว แต่คุณแม่ยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือน ในเหตุการณ์ครั้งนั้น ถ้าหากท่านพ่อลีเล่าผิดนิดเดียว นั้นแสดงว่าหาข้อมูลมาโกหก แม้ที่ท่านพ่อลีพูดมานั้นจะถูกต้องทุกเรื่อง แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณแม่เชื่อและลงใจ แกก็ยังคงลังเลที่จะเชื่อว่าเป็นลูกของตัวเองจริงๆ ท่านพ่อลีจ้องหน้าคุณแม่ด้วยสายตาคมกริบ และพูดอย่างหนักแน่นว่า โยมแม่ อาตมาลืมบอกไปเรื่องหนึ่ง คือตอนที่อาตมาเป็นเด็กในครั้งนั้น อาตมามีแผลเป็นอยู่ตรงขาด้านซ้าย ซึ่งเกิดจากตอนเด็กซุกซนมาก ขามีแผลเวอะหวะ คุณแม่ยังเอายามาคอยทาให้ เรื่องนี้นอกจากคุณแม่และพี่ชายและอาตมา แล้วคงไม่มีใคร รู้ได้แน่นอน คุณแม่ได้ฟังดังนั้น เหมือนฟ้าถล่ม ภายในดวงใจถึงกับน้ำตาไหล คุณแม่จ้องมองท่านพ่อลีด้วยสายตาแห่งความอ่อนโยน อันสื่อมาจากความรักเอ็นดูของแม่ สงสารท่านพ่อลีเป็นกำลัง ถ้าไม่ใช่พระ คุณแม่คงเข้าไปโอบกอดแล้ว แม่เรื่องในครอบครัวนี้ไม่มีใครจะสามารถรู้ได้นอกจากพวกเรา พี่ชายพูดขึ้น โธ่ลูกแม่ คุณแม่อุทานพร้อมทั้งน้ำตาที่ไหลออกมาเป็นสาย พระท่านสอนบุญบาปมี ชาติหน้ามีจริง นรกสวรรค์มีจริงแท้ๆ คุณแม่อุทานอีกครั้ง บุญค้ำจุนแท้ๆที่ได้พบกัน คุณแม่พร่ำลำพันแล้วลำพันเล่า การต่อมา คุณแม่ขออ้อนวอนให้ท่านพ่อลีนั้นสึกออกมารับทรัพย์มรดก ท่านพ่อลีนั้นก็ไม่ยอมสึก ท่านพ่อลีตอบว่า ถ้าจะให้ก็ไม่ต้องให้ส่วนตัวหรอก ทำบุญไปเลย ให้วัดไปเลย อาตมาไม่เอา คุณแม่เห็นว่าท่านพ่อมีความตั้งใจอย่างนั้นจริงๆ จึงทำตามที่ท่านพ่อบอก ท่านได้ยกสมบัติที่มีให้วัด ยกที่ให้โรงเรียน ส่วนหนึ่งของวัดป่าคลองกุ้งก็เป็นที่ของคุณแม่ ต่อมาภายหลังคุณแม่ของท่านพ่อลีได้ย้ายมาอยู่ที่บางคล้าแปดริ้ว แล้วท่านก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ ท่านพ่อลีนั้นมีปานดำที่ลิ้น ลิ้นของท่านดำ เครื่องรางของขลังของท่านเนี้ยสุดยอดที่จะมีความเข้มขลังมาก โดยเฉพาะชานหมากของท่านเฮี้ยนจริงๆ ส่วนมากแล้วถ้ามีใครมาขออะไรท่าน ท่านจะบอกว่าให้นั่งภาวนาพุทโธ นี่แหละครับก็คือประวัติความเป็นมาที่ท่านพ่อลีเนี่ยได้เล่าไว้ ซึ่งการระลึกชาติของท่านนะครับ ส่วนประวัติของท่านนั้นก็มีอยู่อีกมากมายที่กับผมนั้นยังไม่ได้กล่าวไว้นะครับ เอาไว้ผมจะศึกษาหรือว่าสืบค้นข้อมูลมาให้ท่านได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับชีวประวัติของท่านพ่อลีนี้เนี่ยผมก็ยังคงพยายามค้นคว้าหาความรู้แล้วก็นำมาเล่าให้ท่านได้ฟังกันนะครับสำหรับวัตถุมงคลของท่านพ่อลีนี้ก็เป็นที่นิยมมากนะครับแต่ว่าส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็ไม่มีวัตถุมงคลที่ทันท่านเรานะครับของผมก็จะมีแต่วัตถุมงคลรุ่นหลังๆแต่ว่าผมก็มีเก็บอยู่แค่ชิ้นสองชิ้นเท่านั้นแหละครับเพราะว่าผมจะดูวัตถุมงคลของท่านเนี่ยไม่เป็นนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยจะมีของที่เลียนแบบเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้เก็บสะสมมาไว้ เออผมเนี่ยก็เคยไปวัดของท่านมาครั้งสองครั้งนะครับ ในช่วงสมัยที่ผมมีอายุอยู่ประมาณสัก ยี่สิบกว่าๆเนี่ยแหละครับ แล้วก็จะมีความรู้สึกว่ามีความสุขมากที่ได้ไปวัดนี้ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเมื่อเวลาผมหลับตาแล้วนึกถึงวัดของท่านพ่อลีที่สมุทรปราการเนี่ยแหละครับ คือวัดอโศการามเนี่ยแหละครับ ก็มีความรู้สึกว่า สบายอกสบายใจขึ้นมาทันทีเลยนะครับ มันจะมีความรู้สึกแปลกๆนะครับที่เกิดขึ้นในดวงจิตดวงใจของผมเนี่ยแหละครับ มี ความสดชื่นหรือว่ามีอะไรแปลกๆบางอย่างเนี่ย ผุดขึ้นมาในจิตใจของผมนะครับ แล้วเวลาผมหลับตานึกถึง วัดอโศการามที่ผมไปแล้วเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นอยู่นะครับ ตอนผมไปนั้นก็มีอายุได้ประมาณสัก ยี่สิบ ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ก็ไปวัดนี้มาก็จะมีความรู้สึกสบายอกสบายใจมากเลยนะครับสำหรับวัดของท่านพ่อลีนี้เนี่ย ก็สำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ